วันนี้เรามาคลายวิกกันนะจ๊ะ เปลี่ยนทรงวิกที่เคยดัดมาแล้วให้เป็นทรงตรงกัน วันนี้เราจะใช้เตารีดนะ นี่ใช้บริน่านะครับ กันความร้อนนะ เตารีดวันนี้ใช้เป็นเตารีดไอน้ำนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย แยกช่อเลย แล้วใช้หวีแปรงในการแปรงแปรงแปรงออกมาเป็นช่อๆนะ แต่ว่าการใช้เตารีดเนี่ยยังไงยังไงแล้วมันก็ไม่ละเอียดเท่ากับการที่เราไปหนีบนะ แต่ว่ามันเร็ว เนี่ยมันเร็วกว่าตรงที่ว่าถ้าผมอันนี้เนี่ยไม่ผ่านสมรภูมิมาหนักหนาเนี่ยเตารีดใช้แล้วถือว่าเร็วมาก แต่ความละเอียดมันก็ยังไม่เท่ากับตัวหนีบ นี่แล้วก็รีดไปเตารีดไอน้ำก็จะเร็วแล้วก็หวีแปรงแปรงถ้าขยันหน่อยเราก็หยิบเป็นช่อเล็กๆ ถ้าขี้เกียจก็ทำแบบ2ทำเป็นช่อใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็รีดแล้วก็แปรงรีดแล้วก็แปรงผมอันนี้มีการดัดมานะผ่านการดัดมา2รอบ3รอบแล้ว วันนี้เราจะเปลี่ยนทรงกันจะได้ดูไม่น่าเบื่อนะ เวลารีดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบประมาณนะ 80% นี่มันก็ยังมีพันกันบ้างหวีแปรงใช้ได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยหวีโลเนี่ยทีๆใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เวลาเรารีดมันเสร็จแล้วรีดผมเสร็จแล้วจนเรียบแล้ว เราถึงจะหวีได้ถ้าผมยังพันอยู่ให้ใช้หวีแปรงนะหวีม้วนแบบนี้หรือหวีซีกทีๆยังใช้ไม่ได้นะจ๊ะ นี่เราก็รีดรีดไปเนี่ยแบ่งเป็นช่อเล็กๆรีดไปเตารีดของดิฉันไม่ต้องงงนะทำไมไม่มีสายใช่ไหม เป็นเตารีดไอ้น้ำจริงๆจ้ะ ไม่มีสายเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใส่ขึ้นมาแล้วเป็นยังไง อันนี้ได้ประมาณ 80% เดี๋ยวเราจะไปหนีบต่อด้วย นี่พอใส่หัวปุ๊บเราหนีบต่ออีกเล็กน้อย ยังไงแล้วเนี่ยการหนีบมันก็ละเอียดกว่าแล้วก็ให้เส้นที่พริ้วกว่าเพราะว่ามันหนีบได้ทั้งหน้าและก็หลังเลยก่อนหนีบก็เหมือนเดิมฉีดสเปรย์กันความร้อนก่อนจะช่วยได้เยอะถ้าเกิดมันเรียบแล้วเนี่ยใช้หวีอะไรก็ได้หวีไปมันก็จะไม่ติดผม รีดย้ำอีกทีหนึ่ง มันก็จะดูเป็นทรงเนียบขึ้นไม่เป็นก้อนเห็นไหมจ๊ะ เลิศไหม ลูกคุณลูกคุณเก๋ๆ working woman เปรี้ยวป่ะ แพมเพิร์สต้องเข้าแล้วนะ นี่ทรงก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้จ้า